พยากรณ์อากาศภาคอีสานประจำวันวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามให้แน่เด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆเฮามาเช็คสภาพอากาศกันเลยสำหรับมื้อนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะแบบนี้สิส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้เนาะสำหรับภาคอีสานของเฮามื้อนี้จ้าสิมีเมฆบางส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากสิเป็นจังหวัดโคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสจ้าเฮามาเบิ่งที่เรดาร์ตรวจฝนของอีสานตอนบนกันเลยสำหรับช่วงเช้านี้ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนก่อโตขึ้นมาใหม่ ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬ โซ่พิสัย พรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอท่าบ่อ สะไคเมืองหนองคาย โพนพิสัย จังหวัดหนองคาย อำเภอเพ็ญ บ้านดุง จังหวัดอุดรธานี บ้านม่วง เจริญศิลป์ วานรนิวาส จังหวัดสกลนครจ้าสำหรับพื้นที่สีเหลืองมื้อนี้ภาคอีสานของเฮาบ่มีจ้ามีเป็นพื้นที่สีขาวเนาะ พื้นที่ที่จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย